ทดสอบครับ ว้าว นี่นะฮะตอนนี้ผมมีกระสุนธรรมดากับกระสุนแบบแข็งพิเศษนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากระสุนธรรมดาเนี่ยจะแตกต่างกันไหม ตอนนี้เนี่ยผมต้องไปค้นหาก่อนนะครับว่ามันจะเจอไหมเฮ้ยทุกคนแต่ว่าผมจำได้ว่าผมสั่งอ่ากระสุนที่หนาพิเศษไว้นะเออแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน เจอไหมเนี่ยอุ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วโอ้ my goodness ว้าว เจอแล้วกระสุนหนาพิเศษ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าผมจะเจอไหมวะ คือล่าสุดเนี่ยมันมีเด็กน้อยไปค้นที่เก็บของผมนะแต่ไม่รู้ว่าเด็กน้อยมันถือไปด้วยหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามันยังอยู่ไหมไปทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันเลยนะเฮ้ยแต่ก่อนอื่นผมแช่ลูกกระสุนเจลไว้ก่อนดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการพองตัวเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวใช้กระมังใหญ่นะครับอุ้ยอะไรนี่มีเขียดตะปาดตายด้วยโอ้โห ผมจะแช่ไว้ในกระมังใหญ่เลยแล้วกันนะทุกคนนะก่อนอื่นนะขอล้างก่อน เอ้ยน้องอีกคนนั่นน้อยน้องอีกคนนั่นน้อยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่น้ำสักครึ่งกระมังเลยนะครับยิ่งเราใส่น้ำเยอะเท่าไหร่ยิ่งใหญ่เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับทุกคนนะโอเคผมหวังว่าอย่างนั้นนะข้างหลังนี่น่า test ปืนมากเลยเนี่ยเออทุกคนแล้วก็ ยืนตรงนี้นะแล้วก็ test เจลกันเออเออใช้ได้แบบนี้ มุมเนี่ย นี่ห่างสักประมาณประมาณ สามสี่ เมตรได้ทุกคนนี่สี่เมตรที่จริงแล้วเนี่ยผมมีเจลกันหลายกระบอกมากนะทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาทำไอ้พวกรถบังคับอะทุกคนนะก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเก็บอย่างเดียวแล้วก็ย้ายบ้านมาอีกหลังนึงคือเป็นบ้านหลังนี้เองบ้านหลังเล็กนะครับก็ไม่ไม่ได้เล่นเลยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปลื้อมาเล่นกันหนึ่งกระบอกก่อนแล้วกันนะอันที่จริงมี พี เก้าสิบ มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยทุกคนถ้าอยากดูเดี๋ยวติดตามไว้แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ทำเดี๋ยวรอดูก่อนว่าคลิปนี้มันจะมีคนดูหรือเปล่า <laughs> ถ้ามีคนดูคือผมจะไปเอามาเล่นเรื่อยๆแหละนะหรือไม่ก็จัดมาใหม่เลยเด้อ ผมก็มองหาอะไรแจ่มๆไว้อยู่นะส่วนบีบีกันเนี่ยผมก็มีอยู่ทุกคนมีเป็นกระบอกหนึ่งนะแต่จะเป็นพวกคล้ายๆกับก๊อกนะทุกคน ไม่ใช่ดิมันเป็นรุ่นอะไรเหรอบาเลสต้าเหรอ นั่นแหละนะครับผมไม่ได้แต่งอะไรนะทุกคนกลับไปดูคลิปได้ทุกคนโอ้ยตอนนี้น้ำของผมก็น่าจะพอแล้วทุกคนนี่ครึ่งนึงแล้วอ่ะเอาประมาณนี้แล้วกันปิดน้ำเลยนี่คือลูกกระสุนเจลแข็งพิเศษนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่สักไม่เยอะมากเอาสักแค่ครึ่งเดียวก็พอนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะเล่นแค่ครึ่งเดียวแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะพองตัวไหมนะครับในรอบที่แล้วเหมือนมันจะไม่พองตัวยังไงไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะพองไหมนะครับเพราะว่าผมใส่น้ำเยอะโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันเติมปุ๋ยลงไปเลยจ้า ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย เติมส่วนผสมปุ๋ยลงไป รอสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับมาดูกันว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะใหญ่ไหมหรือว่าเราจะต้องรอสองชั่วโมงเลยอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันแต่ก่อนอื่นผมจะต้องไปค้นหาเจลกันของผมก่อนนะครับว่าเด็กน้อยมันเอาไปหรือเปล่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยจ้า เฮ้ยครับไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับผม Let's go let's go โอ้ยเชี่ย
งงนะนะ โอ้
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะอยู่ไหม
นี่บ่งบอกให้รู้ว่า บ้าน DEFTV
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
คืออะไรอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยในตำนานชิตังเม จะเจอไหมเนี่ย
อืม
นี่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเด็กมันจะมาค้นค้นตรงนี้นะ แถวนี้แหละ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปิดอันนี้ได้หรือเปล่านี่ทุกคน
เฮ้ย
อะไร
ได้ยินว่าอยากได้นี่
ไม่ไม่เจลกันของผมเนี่ยอยู่ในในนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันว่ามันยังอยู่หรือเปล่า ว้าย โอ้แน่นกักแน่นกักว้าวอยู่ไหน
ต้องหาจากตรงไหน
โอ้โห
มืด
อุ้ยผมมองมาผมเจอปืนหลายกระบอกเลยนะอุ้ยนี่ก็เจลกัน อืม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ โอ้ my gosh โอ้ my goodness โอ้ เฮ้ยโคตรสวย ว้าว สวย
แล้วแม็กมันตรงนี้หายไปไหน
ก็ถอด อืมถ้าเอาลงเฟซพี่มาร์คแม่งเล่นกูแน่ดูทรง
ใช่
แต่ว่า magazine มันอยู่ไหนวะเนี่ย สวยแล้วนี่ถ่ายดิอุ้ยสวยแล้วเอ้า นี่ปืนอะไรนี่ เฮ้ยเอาไว้ก่อนดีกว่าวะ โว้ อุ้ยคุณผมเจอสกา ปืนสกาโอ้โหโคตรใหญ่ ไหนมีอีกไหม ยาน Star Wars โคตรใหญ่คุณผมเจอยาน Star Wars โคตรใหญ่เลย oh my gosh โอ้ นี่ครับมันจะมี X มง X Max อะไรอีกนะครับอุ้ยนี่นี่นี่คันนี้ว่ะสวยว่ะ เดี๋ยวเอาไปติดเครื่องได้นะคันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าอะไรกันนะ อุ้ย โอ้ย โอ้ยยังสวยเดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยเอาไปวางเครื่องพวกรถกระป๋องนะครับเป็นกระป๋องไฟฟ้าอะไรแบบนี้ผมว่าเท่นะแต่ว่าตอนนี้คือผมไม่เจอ magazine ของผมเลย ผมเหม็นขี้หนูมากตอนนี้โอ้ไม่ไหว โอ้ยเจอแล้ว โอ้ไม่เจอได้ไงนี่
อะไร
แมงมุม <laughs> spider นี่ไง โอ้จือเร็วจือเร็วจือเร็วอันนี้ไม่น่าจะใช่นะอันนี้น่าจะเป็นของสกานะโอ้นี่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 อันนี้น่าจะเป็นของเลย นี่ใช่ปะ เอ้ยใช่เลย ใช่ใช่ใช่เป๊ะสวย แต่ว่ามันน่าจะมีสโคง scope อะไรนะผมว่านะ แล้วพวกนี้มันใส่มันใส่ มันใส่ได้บอ เอาของมันเหรอ เอาไปเผื่อทุกคนยังไงเราก็ต้องมาค้นหาเล่นอีกแล้วหุยหุย drop drop dot เออนี่ไปด้วย อันนี้แหละ scope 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 น่าจะเป็นอันนี้ปะ scope น่าจะเป็นอันนี้นะผมว่าแต่กระบอกนี้ก็น่าสนใจนะ ถ้าใครติดตามจะรู้ว่ามันคืออะไรโอเคทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า โอ้ ลูกกระสุนเท่ากับบีบีกันเลยนะครับตอนนี้หรือมันใหญ่สุดแค่นี้วะเดี๋ยวลองบีบดูดิว่าแข็งไหม โอ้มันเหนียวเฉยๆทุกคน คือมันจะเหนียวขึ้นนิดนึงว่ะ แต่นี้น่าน่าจะโอเคแล้วหรือเปล่ามันน่าจะใหญ่แค่นี้นะผมว่า ต้องรอดูอีกสักพักครับในระหว่างที่รอเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกกระสุนผมจะใหญ่หรือเปล่าไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test นะครับว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า มา ทดสอบครับ ว้าว โอ้ยโคตรแรง โอเคสำหรับ scope เดี๋ยวผมจะใช้เป็น red dot ก่อนนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ผมมีกระสุนธรรมดากับกระสุนแบบแผงพิเศษนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากระสุนธรรมดาเนี่ยจะแตกต่างกันไหมมา เดี๋ยวผมจะทดสอบตัวนี้ก่อนนะครับธรรมดาเก็บไว้นานมากฮะนี่ใส่ขวดไว้มันก็ไม่ละลายนะครับถ้าตากแดดไม่เหลือนะผมว่า นี่แล้วไล่กระสุนขึ้น โอเคมาละ มาละทดสอบนะครับ เออออกแล้ว ออกแล้วทุกคนตอนนี้ออกแล้วนะ มา ว้าว อุ้ยสังกะสีตัวนี้นะ โอ้กระจายนะครับ อุ้ย อุ้ยแรงนะ โห คือผมเล็งใน red dot นะทุกคนก็คือว่าตรงเป๊ะเลยนะครับสำหรับระยะใกล้ๆนะฮะ โหตรง red dot เป๊ะเดี๋ยวผมทดสอบไอ้ตัวนี้ดูนะครับวันนี้ผมเล็งใน red dot นะครับผม นี่เห็นปะ ตรงเป๊ะโหมันมีลูกเล็กๆแบบนี้ด้วยที่มันหดไปแล้วอ่ะทุกคนเห็นปะโอเคเดี๋ยวเคลียร์ให้หมดเดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดนี้เลยเต็ม max โอ้ มาฮะทดสอบ ผมจะเล็งใน red dot นะครับ ทดสอบครับ โอ้ไม่ตรงเลยปะจะเอาเองดีกว่าครับ โอ้ ว้าว อุ้ย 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 กระจายครับกระจายมาถึงนี่เลยนะส่วนตัวผมคิดว่าถอด red dot ดีกว่านะครับแบบเล็งแบบธรรมดาเอาน่ะมันจะยิงง่ายกว่านะทุกคน ว่า โหยโดนเกือบทุกนัด หรือมันใกล้เกินไปวะผมลองถอยหลังอีกดีกว่า โอ้ก็โดนบ้างนะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะยิงหมดแม็กไม่ได้นะครับผมเพิ่งรู้กระสุนเจลมันต้องดันขึ้นมาแบบมันต้องมีแบบกระสุนข้างล่างอ่ะเยอะพอสมควรมันถึงจะแบบดันได้ดีนะครับตอนนี้คือมันมันเหลือสักนิดเดียวแล้ว นี่ไง หมดละ ประมาณนี้นะอุ้ยกระสุนธรรมดาก็ยิงมันเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกระสุนแข็งพิเศษดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกัน มาทดสอบกันก่อนนะครับว่ามันจะแรงไหมแรงขึ้นหรือเปล่านะครับมา เดี๋ยวเราจะทดสอบ damage อยู่ที่สังกะสีก่อนนะครับผมไป let's go โอ้ยยิงไม่ออก โอ้นี่ไงออกแล้ว อุ้ย อุ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมลองที่กำแพงเลยดีกว่านะ โอ้ความรู้สึกของผมคือแบบมันจะนิ่งขึ้นนะครับมันจะตรงขึ้นนะเว้ยเดี๋ยวลองถอยหลังอีกครับ โอเคมาทดสอบ อุ้ย อุ้ยกระสุนไม่ออก จะมีบางลูกที่มันห้อยอ่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรน่าจะเกิดจากผมหรือเปล่าครับแต่บางบางลูกมันห้อยจริงทุกคนนี่ผมลองยิงแบบรัวเลยนะ อ๋อเรายิงรัวเลยไม่ได้นะทุกคนทำเป็นแบบนี้ แบบนี้พอได้อยู่มากระสุนเต็มแม็ก ทดสอบ พร้อม let's go โอ้ยกระสุนขาวแบบสนุกมากฮะเป็นกระสุนที่แบบเออไม่แข็งมากนะครับไม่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 แข็งจนเกินไปนะเนี่ยอ่ะผมลองบีบให้ดูเลย นี่ นี่เห็นไหมแตกโป๊ะกระจายมันก็เป็นกระสุนเจลแหละทุกคนแต่ว่ามันจะแข็งพิเศษขึ้นมานิดนึง นี่ กระจายครับเราไปยิงบีบีกันก็น่าจะได้นะครับแต่ว่า น่าจะแตกคาครับเฮ้ยผมอยากลองอันนี้เลยนะกระสุนจะเป็นกระสุนเจลแต่ว่าเรืองแสงอ่ะเออน่าสนใจที่ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็น แสงสีเขียวๆอ่ะคือน่าสนใจว่ะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าครับทุกคนเฮ้ยทุกคนตอนนี้เนี่ยผมถอยหลังมาอีกนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะยิงถูกกี่เม็ดมันก็จะได้ยินเสียงแป้งแป้งแป้งนะครับถ้ามันโดนนะเดี๋ยวมาดูกัน พร้อม สามสองหนึ่งไป สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้า โอ้ยโดนไปห้าสิบห้าลูกแล้วทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะยืนยิงอยู่ตรงนี้แหละทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องตรงนู้นนะครับมาดูกันว่า damage ของมันเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนไป โอเคมาพร้อมสามสองหนึ่งไป โอ้ โห โคตรมันนี่กระสุนผมยังเหลือเต็มอยู่เลยนะเนี่ย เฮ้ย โหเดี๋ยวจะมีน้องๆหนูๆถามกันมาอีกนะครับว่าผมได้มาจากไหนก็คือว่านี่เนี่ยผมลอยผมสั่งมาที่แอปส้มนะครับแต่ตอนนี้ก็คือน่าจะขาดตลาดและน่าจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ เอช เค สี่หนึ่งหก อืมยังไงเป็นไง สวยนะครับนี่สีแต่ว่าผมแปลกใจอย่างหนึ่งคือสีมันไม่เหมือนกันนะครับเจ้าตัวตรงนี้นะเห็นปะ มันจะต่างกันเห็นปะ เฮ้ยแต่ก็เท่นะชอบชอบโอเคถ้าใครอยากให้ผมทำต่อก็คอมเมนต์มาบวกหนึ่งมานะครับสำหรับกระบอกอื่นๆก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่นะครับแล้วก็ปืนแปลกๆติดตามไว้แล้วก็ฝากกดติดตามฝากเคาะจอเคาะใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละ See you again next time เจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.